สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของ Luna Classic ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็จะแบ่งปันเกี่ยวกับบทวิเคราะห์เรื่องราคานั่นเองกับการอัปเดตนะคะอัปเกรดครั้งใหญ่ของ Luna ในปีนี้ค่ะก็มีบทวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญนั่นเอง โดยวิเคราะห์ว่า Luna จะสามารถทำลายศูนย์กับตัวไปสู่หนึ่งเซนในปีนี้ได้หรือไม่นะคะต้องบอกก่อนนะคะเป็นการวิเคราะห์ราคาซึ่งมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้เดี๋ยวเราไปดูวิเคราะห์ เขานำปัจจัยอะไรมาประกอบนะคะมันมีทั้งเชิงเทคนิคและปัจจัยเศรษฐกิจนะคะช่วงนี้เราจะเห็นว่าราคาของลูน่าดาวลงตอนนี้เราดูจากกราฟจะเห็นได้ชัดเป็นกราฟแท่งของนะคะ Binance นั่นเองนะคะเป็นเทรนขาลงนะถ้าดูจากแท่ง day นะคะดูจากกราฟที่มันวิ่งยังคงดาวลงอยู่นะคะเพื่อนช่วงนี้ก็ยังมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ ค่อนข้างเยอะนะคะแทบจะทุกอาทิตย์อาทิตย์นี้ก็ยังคงมีการประกาศตัวเลขอยู่นะคะฉะนั้นช่วงนี้ตลาดยังคงผันผวนค่ะคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนนะคะสิ่งสำคัญก่อนตัดสินใจซื้อหรือขายนะคะอย่าลืมทบทวนความรู้ของเราค่ะ และก็บริหารจัดการทางการเงินของเรานะคะและก็นำข่าวสารมาประกอบในการวิเคราะห์ค่ะนี่ก็คือสถานการณ์ราคาล่าสุดของ Luna Classic นะคะตอนนี้ก็ยังคงแท่งแดงอยู่นะคะยังมีการเทขายค่ะวันนี้ก็มีการตบลงไปนะคะเพื่อนนะก็มาที่แปด แปดสี่กว่านะเกือบที่จะไปแตะที่แปดสามกว่านะคะราคาต่ำสุดของ Luna Classic ในครั้งก่อนที่ล่วงไปคือ ศูนย์สี่ตัวเจ็ดเก้าสี่หนึ่งนะคะแต่วันนี้ยังไม่ถึงเจ็ดนะคะแต่ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะดิฉันก็นะคะอ่าก็รอดูนะคะอาทิตย์นี้ค่ะยังมีการประกาศตัวเลขสำคัญอีกหลายอย่างนะคะสภาพตลาดราคาลูน่าล่าสุดแปดสี่ห้านะคะ วอลุ่มการซื้อขายไม่เยอะค่ะสิบเก้าล้านเองนะคะเพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้ค่ะจริงๆเมื่อกลางวันโซนเวลาของอเมริกาค่ะแดงเดือดเลยนะคะวันนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็จะแดงนะคะเพื่อน วันนี้โซนเอเชียเริ่มบวกขึ้นมาเล็กน้อยค่ะฉะนั้นก็ต้องดูต่อว่ามันจะบวก แบบนี้ต่อเนื่องทั้งวันหรือไม่หรือมันแค่ดันขึ้นและก็ทุบลงวิ่งอยู่ในกรอบนะคะดิฉันก็สังเกตจาก บิตคอยน์ ก็ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบ บิตคอยน์ บวกอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะราคาล่าสุดของ บิตคอยน์ อยู่ที่ สองหก นะคะ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ด นะคะ อ่าฉะนั้นเหรียญต่างๆค่ะก็ส่วนใหญ่ก็วิ่งอยู่ในกรอบลูน่าก็วิ่งอยู่ในกรอบเช่นเดียวกันค่ะก็ยังอยู่ระหว่างในกรอบก็ถ้าเป็นราคาดอลลาร์ก็ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ตัวค่ะสี่นะคะสี่ อ่าขอขออภัยศูนย์สี่ตัวค่ะและตามด้วยเจ็ดนั่น นั่นคือจุดต่ำสุดครั้งก่อนนะคะและก็ราคาล่าสุดก็คือศูนย์ ศูนย์สี่ ตัว แปดสี่ กว่านั่นเองนะคะ อ่า เรามาดูสถานการณ์ของชุมชนค่ะ ตอนนี้อารมณ์นักลงทุนดาวลงมาอยู่ที่ สี่สิบเก้า นะคะ จากเมื่อวานนี้ ห้าสิบ นะคะ อ่า ท่านนี้ก็มีการแบ่งปันค่ะ อย่างที่เรารู้นะคะว่าตอนนี้ข้อเสนอที่สำคัญสำคัญก็ผ่านไปแล้วนะคะ ก็คือ ศูนย์จุดห้า และ ศูนย์จุดห้า ก็เริ่มใช้แล้วนะคะ กระดานเทรดต่างๆก็มีการอัปเกรดสนับสนุนการนะการปรับอัตราภาษีใหม่ค่ะ อย่างประเทศไทยเรานะคะ กระดานเทรดยักษ์ใหญ่อย่างประเทศไทยเราหลายๆกระดานก็คงจะปรับตามกันหมดแล้วนะคะ Binance ก็ประกาศเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ Binance ก็มีการ ประกาศนะคะ จริงๆเขา มีการอัปเดตในช่วงนะเมื่อวานนี้ค่ะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ อ่า ฉะนั้นนี่ก็คือเรามีอัตราภาษีใหม่นะคะ ท่านนี้ก็มีการแบ่งปันค่ะ นะ เขาพูดถึงนะ สถานการณ์ของ Luna Classic นั่นเองเกี่ยวกับนะที่ผ่านมาราคามันต่ำมากนะคะ และตอนนี้เราก็มีการขึ้นค่าธรรมเนียม อ่า เกี่ยวกับ burn เป็น ศูนย์จุดห้า ไม่มีผลกระทบ นะกับปริมาณ ที เอ็กซ์ เอ็น นะคะ ในปริมาณ burn กับ การปริมาณ burn เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้นักลงทุนนะไม่ค่อยได้มีการซื้อการขายค่ะดิฉันเชื่อว่าอย่างนั้นนะ ดูจาก volume การซื้อขายก็น้อยค่ะ อ่า ท่านนี้ก็มีการแบ่งปันเรื่องเกี่ยวกับการเผาตั้งแต่อัตราภาษีเผาใหม่นะคะ ก็มียอดเผาหลักร้อยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านเองไม่เยอะนะคะ เพราะมันไม่มีคนเทรดนั่นเองนะ ให้อัตราภาษีนะลด ลดหรือเพิ่มเท่าไหร่ก็แล้วแต่ให้เพิ่มไปหนึ่งนะ หนึ่งจุดกว่านะคะ แต่ถ้าไม่มีนักลงทุนเนี่ยมันก็ไม่มี ไม่มีจำนวนเหรียญที่จะเผานะคะ เราไปดูข่าวนี้ต่อค่ะ โปรเจกต์นี้ค่ะ เราต้องสนับสนุนค่ะ โครงการ burn ของ Luna Classic ผ่านนะคะ ผ่านแผ่นฟอร์มแอปของ อ่า My นะ Meta ก็ได้ Meta นะคะ .io นะคะ ซึ่งเขาก็ไม่หยุดสร้างผลงานค่ะ ตอนนี้ก็กำลังสร้างผลงาน เอ็น เอฟ ที นะคะเพื่อน และก็แผ่นฟอร์มเกมค่ะ ก็ยังคงทำอย่างต่อเนื่องนี่คือหน้าตาเกมใหม่ของเขานะคะ ดิฉันก็นำมาแบ่งปันและเกมของเขานะคะ จะช่วย burn ช่วยเผา Luna Classic นะคะ ทุกธุรกรรมค่ะ นะท่านนี้ปกติท่านนี้เป็นผู้ที่ติดต่อและนำแผ่นฟอร์มเกมต่างๆมาค่ะ สนับสนุนแผ่นฟอร์มเกมนั่นเอง เพราะเขาเป็น node ตรวจสอบนะคะเพื่อนเขาพูดถึงโครงการ burn ลูน่าโรงกษาปณ์นะคะปิดนะคะแต่เรามีค่ะโครงการของนะแพลตฟอร์มแอปที่เปิดผ่าน Luna Classic ค่ะกำลังพิมพ์และสร้างเหรียญ burn เอ็น เอฟ ที ค่ะถ้ามา ถ้ามาช่วยซื้อช่วยลงทุนค่ะก็จะช่วยเผา Luna Classic นะคะนี่ก็คือสิ่งที่เขาพยายามบอกให้ชุมชนนะคุณมาเก็ง เอ็น เอฟ ที ไว้เพราะ เอ็น เอฟ ที พวกนี้ถ้าวันข้างหน้านะคะ อ่า มันอาจจะมีราคาได้นั่นเองดิฉันก็ไม่มีความรู้นะในการไปลงทุน เอ็น เอฟ ที นะคะเพื่อนฉะนั้นใครจะลงทุนก็ต้องศึกษาก่อนเท่านั้นเองนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ ดิฉันนำมาแบ่งปันค่ะโปรเจกต์ที่ยังคงมีอยู่ใน blockchain ของ Luna Classic ค่ะ ท่านนี้ก็มีการแบ่งปันนะคะพูดถึงนะ Binance ค่ะได้มีการประกาศสนับสนุนการอัปเกรดค่ะนี่ก็คือสิ่งที่ Binance ประกาศอัปเกรดนะคะโดยสนับสนุนให้ Luna Classic นั่นเองในช่วง ยี่สิบสาม นะวันในช่วงสามวันที่ผ่านมาค่ะเราไปดูข่าวนี้ต่อค่ะข่าวนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับนะคะท่านนี้ก็พูดถึง ช่วงนี้สถานการณ์ Luna Classic down ลงค่ะ มูลค่าราคาตลาดล่าสุดห้าร้อยกว่าเอง volume การซื้อขายราคาล่าสุดยังไม่ถึงยี่สิบล้านนะคะ และท่านนี้บอกว่า เราค่ะ มี ให้เรารอกันค่ะรออะไรรอ ยู เอส ที Repeg ค่ะเชื่อว่าหากมีการ repeg ค่ะจะดึงราคาลูน่ากลับมาอีกครั้งนะคะท่านนี้ก็มีการพูดถึงเพียงแค่เรารอแค่นั้นเองนะคะนะมันจะรอและจะเป็นไปตามนั้นหรือไม่ตรงนี้ก็ต้องใช้ นะ ความคิดเห็นและก็ความเชื่อค่ะในความรู้ที่เรามีนะคะเพื่อน ส่วนท่านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะลดอุปทานรู ยู เอส ที ซี ค่ะอย่างต่อเนื่องหาก ยู เอส ที ซี นะคะสามารถนะคะ แตะหนึ่งดอลลาร์ได้นั่นหมายความว่า burn Luna Classic นั่นเองฉะนั้น ยู เอส ที ซี มิ้นจะรักษาระดับหนึ่งดอลลาร์แนวคิด repeg เขาก็เชื่อว่าจะช่วยลดอุปทานนะคะ และช่วยให้ช่วยเหลือ repeg เขาก็แบ่งปันนั่นเองในเรื่องข้อเสนอต่างๆที่เกี่ยวกับแผนการ repeg นะคะเรามาปิดท้ายนะคะคลิปดิฉันคลิปในวันนี้จะทำไม่เกินสามสิบนาทีนะคะมาปิด ข่าวสุดท้ายเรื่องการวิเคราะห์ราคาค่ะ Terra Classic ปรับใช้การอัปเกรดเครือข่ายครั้งใหม่นะคะครั้งใหญ่นั่นเองนะคะราคาลูน่าจะไปแตะ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์หรือหนึ่งเซนต์ได้หรือไม่นะคะ ชุมชนลูน่ายังคงเตรียมพร้อมที่จะฟื้นฟู blockchain ที่เคยพัง รวมทั้งเพิ่มราคาลูน่าสิ่งนี้นำไปสู่การดำเนินการอัปเกรดเครือข่ายเชิงกลยุทธ์โครงการขยายระบบนิเวศหลายโครงการค่ะ ตามที่มีการแจ้งผ่านทวิต Terra ไว้นะพูดง่ายก็คือทีมงานของ ออโนดตรวจสอบต่างๆนั่นเองก็คือทีนะวาลิวาลิเอ่อ validator ค่ะ validator นะคะท่านนี้ Terra นั่นเองก็คือพูดง่ายคือแพลตฟอร์มของเป็นทีมของ Terraport นะคะเพื่อนแผ่นนะเหรียญนี้นะก็เป็นทีมของ Terraport นั่นเองนะคะก็มีการทวิตนั่นเองเขาก็นำข้อมูลนี้เอามาเขียนข่าวนะคะเขาพูดถึงนะบนเครือข่าย Terra ได้รับการดำเนินการในช่วงเช้าตรู่ในวันนี้การอัปเกรดเครือข่ายเกิดขึ้นไม่นานหลังจากข้อเสนอ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งห้า ผ่านการลงคะแนนเสียงด้านธรรมาภิบาลนะคะข้อเสนอที่ชื่อว่านโยบายเศรษฐกิจใหม่สำหรับ Terra Classic เสนอโดยนะคะดีฟังนะคะและยืนยันการเผาส่วนเกินจะช่วยเพิ่มการเติบโตลูน่าและดึงดูดนักลงทุนให้เข้ามาร่วมโครงการนี่ก็คือข้อเสนอการ burn ศูนย์จุดห้า ค่ะและก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะข้อเสนอนี้ผ่านไปแล้วนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอัปเกรดเครือข่าย Terra ที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อเร็วๆนี้โดยเพิ่มภาษีการเผาไหม้สำหรับธุรกรรมบนเครือข่ายลูน่าและ ยู เอส ที ซี ทั้งหมดจาก ศูนย์จุดสอง ก่อนหน้านี้เป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะนำไปสู่การเผาลูน่าในปริมาณที่มากขึ้น โปรดทราบว่าการแลกเปลี่ยนชั้นนำหลายแห่งรวมถึง Binance KuCoin ได้สนับสนุนการเพิ่มภาษีการเผาไหม้ของลูน่าคลาสสิก สิ่งที่สามารถเพิ่มราคาลูน่าได้ สิ่งนี้สามารถเพิ่มราคาของลูน่าได้หรือไม่นะคะ แม้ว่าจะยังไม่เห็นผลกระทบของการพัฒนานี้ต่อราคาของลูน่า แต่ชุมชนเชื่อว่าจะมีผลกระทบเชิงบวกในระยะยาว เนื่องจากมีการแลกเปลี่ยนจำนวนมากขึ้นเข้าร่วมเพื่อเพิ่มการเก็บภาษีต่อทุกการทำธุรกรรมของลูน่าและ ยู เอส ที ซี ดังนั้นอัตราการเผาไหม้ของลูน่าจึงคาดว่าจะเพิ่มขึ้นในอนาคตนะคะ นี่ก็คือบทวิเคราะห์นี้ค่ะ เขาก็วิเคราะห์ว่าโครงการนี้ค่ะจะช่วย burn ช่วยเผาในอนาคตนั่นเอง ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาลูน่าหลายล้าน รายการถูกส่งไปยังกระเป๋าเงิน burn ผ่านธุรกรรม Binance การแลกเปลี่ยนคริปโตที่ใหญ่ที่สุดปริมาณการซื้อขายนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาโดยเผาลูน่ากว่า สามสิบเอ็ด ล้านผ่านการเผาไหม้รายเดือนโดยสมัครใจ ด้วยการเผาไหม้และการปักหลักลูน่าที่เพิ่มขึ้นเหล่านี้คาดว่าราคาลูน่าจะสูงขึ้นและอาจเพิ่มขึ้นตามที่ผู้ เชี่ยวชาญคาดการไว้ นะคะ พูดง่ายๆ เขาไม่ได้บอกว่าจะไปถึงหนึ่งเซนนะคะ แต่เขามองว่าอนาคตมีโอกาสเพิ่มขึ้น ตามที่ผู้เชี่ยวชาญมีการคาดการไว้นั่นเองนะคะ บทวิเคราะห์นี้ไม่ได้บอกว่าไปถึงหนึ่ง เซนหรือไม่นะคะ แต่แค่บอกว่าทิศทางมีโอกาสเพิ่มขึ้นได้นะคะ นี่ก็คือข่าวสารสำหรับคลิปในวันนี้นะคะนะต้องแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปนี้ก็เหมือนกับเป็นการอัปเดตสถานการณ์นะคะ ของชุมชนนั่นเองนะคะ วันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นและติดตามทุกคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้ร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ล่วงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ